สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 389 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมแอดตรงนี้เลยนะครับ174OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงมุมด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่20นะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับหลังที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีปลายทางนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับพระทุกองค์ที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมมีมาแบ่งปันให้20รายการนะครับผมราคาจะเริ่มต้นที่300บาทนะครับผมไปจนถึง550บาทจะไม่เกินนี้เลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่หมายเลขที่1กันเลยนะครับผมสำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นนะครับที่ระลึกทำบุญอายุ92ปีนะครับผมปี2521นะครับผมของหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นชุด4องค์แบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับผมปิดตานะครับตุ๊กตาเล็กตุ๊กตาใหญ่นะครับแล้วก็พระสังกัจจายแล้วก็จะเป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลังยันนะนะครับชุดนี้550นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมนี่เป็นองค์แรกนะครับผมนี่นะครับ นี่เป็นปิดตานะครับผมตุ๊กตาเล็กนะครับพี่ๆหรือท่านใดนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับมีให้รับชมทุกองค์นะครับองค์นี้ฝังตะกรุดตรงใต้ฐานดอกหนึ่งนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นตุ๊กตาใหญ่นะครับพี่ๆชุดนี้นะครับผม550ได้4องค์เลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นตุ๊กตาใหญ่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสวยงดงามนะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอนะครับ ใต้ฐานก็ฝังตะกรุด1ดอกนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นนะครับ ปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลังยันนะนะครับ ผิวจะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับ ฝังตะกรุดตรงนี้2ดอกนะครับพี่ๆนี่นะครับด้านหลังเป็นหลังยันนะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ องค์สุดท้ายนะครับผมในชุดนี้นะครับก็จะเป็นพระสังกัจจายนะครับพี่ๆพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นรายการหมายเลขที่1นะครับผม นี่นะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ใต้ฐานก็จะเป็นฝังตะกรุด1ดอกนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่1นะครับพี่ๆ เปิดแบ่งปันนะครับผมชุดนี้นะครับ550นะครับผมท่านใดไวนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จหมายเลข2นี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นวัดระฆังนะครับพี่ๆดูนะครับผมดูผิวนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม400 บาทนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่2นะครับผม ด้านหลังนะครับพี่ๆนี่นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผม พระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญโชคดีนะครับผมหลังหนูนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับองค์นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมโชคดีพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมโชคดีปี36นะครับ ปี32นะครับพี่เนี่ยนะครับ วิสาขบูชาไตรลักษณ์นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมท่านได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผม500 บาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระหูยานนะครับพี่ๆองค์นี้300 บาทนะครับผม พระหูยานหมายเลข4นะครับผม300 บาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับ พระหูยานนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ด้านหลังนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับ องค์นี้นี่อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผม นี่นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่5นะครับรายการนี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยัน4พร้อมกล่องนะครับผมนี่นะครับปี2479นะครับพี่ๆ2467นะครับพี่ๆนะครับ ด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่5นะครับผมเป็นหลวงปู่เอี่ยมเนื้อกระไหลทองนะครับองค์นี้เปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ สำหรับนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมเนื้อกระไหลทองหมายเลขนี้นะครับผมดูนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่5นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่6นะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับหรือว่าพระครูยานวิราชนั่นเองนะครับผม รายการนี้400 บาทนะครับผมเป็นหลวงพ่อแดงรุ่นแรกเนื้อทองแดงนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมดูนะครับ ปี03นะครับพี่พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม พระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับ อายุ82 ปีนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ นี่นะครับผม400 บาทนะครับผมหมายเลขนี้400 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าได้ถูกใจนะครับผมก็รีบโทรนะครับรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลข7นะครับเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผมองค์นี้400 บาทนะครับกระหนกข้างหลังยันตรีนะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม400 บาทนะครับผมฝังตะกรุด1ดอกตรงนี้นะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีแบบนี้นะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆหมายเลขที่7นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข8นะครับผมคู่นี้นะครับผมแบ่งปันให้คู่กันนะครับผม550นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับผมแล้วก็จะเป็นเหรียญปิดตาพ่อแก้วเกสาโรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่หลวงปู่หมุนกันก่อนนะครับผมหมายเลข8นี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหลวงปู่หมุนที่ทาสีโรนะครับ วัดบ้านจานนะครับพี่ๆนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผม เหรียญคมๆแบบนี้เลยนะครับผม หลวงปู่หมุนที่ทาสีโรนะครับอายุ103 ปีนะครับผมนี่นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมนี่องค์แรกนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมที่แบ่งปันให้คู่กันนะครับผมสำหรับหมายเลข8นี้ก็จะเป็นเหรียญปิดตาพ่อแก้วเกสาโรนะครับผม นี่นะครับ เหรียญพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับ ปี2519นะครับพี่ๆ คู่นี้550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทนะครับ นี่นะครับผม รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่8นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข9นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับคู่กันนะครับ400 บาทนะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมหมายเลข9นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ เป็นหลังแบบทั้ง2องค์นะครับผมอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมจับขอบโบราณนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเลี่ยมจับขอบโบราณนะครับ เป็นเนื้อปิดทองลงรักด้วยนะครับผมอีกองค์นึงนะครับผมจะออกเป็นเนื้อสีดำๆนะครับนี่นะครับ หมายเลข9นะครับผมคู่นี้400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ LINE แอดเลยนะครับ174 OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรก็ 0903251096 นะครับถัดมาหมายเลข10ครับจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับผมปี2539นะครับพี่ๆองค์นี้300 บาทนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่10นะครับนี่นะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ ต่อโค้ดหมายเลข93ด้วยนะครับผม นี่นะครับเป็นหล่อโบราณนะครับผม หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ใต้ฐานนะครับผมนี่นะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับไม่ใช่รุ่นแรกนะครับผมไม่ใช่รูปหล่อรุ่นแรกนะครับจะเป็นปี35นะครับพี่ท่านใดสนใจก็300 บาทนะครับถัดมาครับผมหมายเลข11ครับจะเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมทั้ง2องค์นะครับ2องค์นี้นะครับผม550 บาทนะครับพิเศษเฉพาะ EP นี้เลยนะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมมีมาแบ่งปันให้2องค์พร้อมกันนะครับผม อันนี้จะเป็นพิมพ์7ชั้นทั้ง2องค์เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ คู่นี้นะครับผม นี่นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีปลายทางนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่11นะครับผมนี่เป็นองค์แรกนะครับผมสำหรับหมายเลข11นะครับ ถัดมานะครับผมอีกองค์นึงนะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์7ชั้นเหมือนกันนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ดูนะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆ ถ้าได้ถูกใจหมายเลขไหนนะครับสนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม นี่นะครับ องค์นี้นะครับผมนี่นะครับคู่นี้500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่11นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลข12ครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วที่ตาสีโรทั้ง2เหรียญนะครับพี่ๆคู่นี้นะครับ นี่นะครับผมจะเป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะครับผมแล้วก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับผมแจกทานบารมีนะครับเดี๋ยวขอลงกล้องให้ดูที่เหรียญใบขี้เหล็กองค์แรกกันก่อนนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมคู่นี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงปู่แพ้วนะครับพี่ๆใบขี้เหล็กนะครับผมแล้วก็จะเป็นเหรียญแจกทานบารมีนะครับฉลองอายุครบ99 ปีนะครับผมวัดกำแพงแสนนะครับวันนี้ออกที่วัดกำแพงแสนปี2547นะครับพิเศษ82 ปีนะครับผม นี่นะครับ อีกองค์นึงนะครับผมจะเป็นเหรียญแจกทานบารมีนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับผมป่าวโรนะครับเหรียญนี้ก็สวยนะครับพี่ๆคู่นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมอันนี้ออกที่วัดรังหมันนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับผมแจกทานบารมีฉลองอายุครบนะครับ99 ปีนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่12แล้วนะครับผม ต่อโค้ดตรงนี้นะครับอายุ99 ปีนะครับพี่ๆวัดรังหมันนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับผมคู่นี้400 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลข13นะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมจะเป็นพัดยศใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญรุ่นเยือนอินเดียนะครับพี่ๆปี18นะครับผมกับปี19นะครับคู่นี้นะครับ450 บาทนะครับผม2เหรียญ450นะครับ นี่นะครับ450 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญพัดยศใหญ่นะครับ นี่นะครับ ปี18นะครับพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม อีกองค์นึงจะเป็นเหรียญเยือนอินเดียนะครับพี่ๆนี่นะครับ เยือนอินเดียนะครับผมหมายเลข13นี่คู่กันเลยนะครับผมเปิดแบ่งปันให้คู่กันนะครับ อันนี้เป็นเยือนอินเดียปี19นะครับผมเนื้อทองแดงเหมือนกันนะครับพี่ๆ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับวัดประดู่ชิมพลีนะครับปี2519นะครับผม กรุงเทพมหานครนะครับ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลข14ครับจะเป็นพระหลวงพ่อเกษมทั้ง2องค์นะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆนะครับอันนี้ก็เป็นกิ่งหลวงพ่อเกษมนะครับคู่นี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผม อันนี้เป็นปี2535นะครับพี่ๆลาภผลพูนทวีนะครับผมครูบาเจ้าเกษมกับกริ่งหลวงพ่อเกษมนะครับผมเขย่ามีกริ่งด้านในด้วยนะครับพี่ๆอันนี้จะลงกล้องให้ดูที่เหรียญนะครับผมองค์นี้กันก่อนนะครับ นี่นะครับผม อันนี้เป็นเหรียญร5หลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ด้านหลังนะครับพี่ๆปี35นะครับผม สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับพี่ๆอีกองค์นึงนะครับผมจะเป็นพระกริ่งนะครับพี่ๆพระกริ่งเกษมเขมโกนะครับ คู่นี้400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่14นะครับผม ถ้าได้สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับผม สนใจหมายเลขไหนนะครับผมถูกใจรายการไหนนะครับติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นกริ่งเกษมเขมโกนะครับผม เนื้อน่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับพี่ๆ400 บาทนะครับผมคู่นี้นะครับถัดมาครับหมายเลข15แล้วครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับปี22นะครับ เหรียญนี้300 บาทนะครับ นี่นะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับ วัดกาหลงนะครับพี่ๆ300 บาทเท่านั้นนะครับผม ต่อโค้ดตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลข15นะครับ ถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผม นี่นะครับเหรียญคู่นะครับพี่ๆหลวงพ่อเดิมนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อคล้ายหลวงพ่อเดิมนะครับพี่เหรียญนี้นะครับ300 บาทนะครับปี2483นะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับผมสภาพจะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายนะครับผม นี่นะครับ2483นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผม300 บาทนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะครับถัดมานะครับผมเป็นสมเด็จจิตรลดานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ300 บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จจิตรลดานะครับรายการที่17นะครับผม นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังนะครับผมจะเป็นเลี่ยมปิดไว้แล้วก็เปิดไว้เท่านี้นะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่17แล้วนะครับผม300 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข18แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ400 บาทนะครับผมนี่นะครับมวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับพระสมเด็จนะครับหมายเลขที่18นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ดูนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่ๆ เนื้อหามวลสารนะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขรองสุดท้ายนะครับผมใน EP นี้นะครับจะเป็นพระพุทโธน้อยนะครับผมแล้วก็พระพุทโธใหญ่แล้วก็คุณแม่บุญเรือนนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมพระผงทั้ง3องค์แบบนี้นะครับผมชุดนี้นะครับ400 บาทนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมนี่จะเป็นพระพุทโธนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผม หมายเลข19นะครับผม3องค์นะครับ400นะครับ นี่นะครับพิเศษแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆ400 บาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอันนี้จะเป็นพระคุณแม่บุญเรือนนะครับพี่ๆนี่นะครับผมจะเป็นพระรูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนนะครับ หมายเลขนี้หมายเลข19นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับด้านหลังจะเป็นตอกหมายเลขด้วยนะครับเหมือนจะเป็นตอกหมายเลขเลยนะครับผม นี่นะครับ อีกองค์นึงนะครับผมองค์สุดท้ายก็จะเป็นพระพุทโธน้อยนะครับ EP นี้มีมาแบ่งปันให้20รายการด้วยกันนะครับพี่ๆราคานะครับผม300ถึง550นะครับผมจะไม่เกินนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขสุดท้ายแล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับก็จะเป็นปากกานะครับผม ก็คือมีดหมอนั่นเองนะครับพี่ๆนี่นะครับมีดหมอนะครับผมเป็นด้ามแบบนี้เลยนะครับผมด้ามใหญ่แบบนี้เลยนะครับ รายการหมายเลขที่20นี้นะครับผมด้ามนี้นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นฝักนะครับพี่ๆท่านใดอยากดูนะครับผมแบบ รูปภาพนะครับผมก็สอบถามมากันได้นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นนี่นะครับปากกานะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่ตรงแกะสลักด้านในนะครับพี่ๆ นี่นะครับ จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆ เป็นปากกาหมอหลวงปู่ทิมนะครับผม ด้ามใหญ่เลยนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับ หลวงปู่ทิมบิสริโกนะครับผม ดูนะครับท่านใดชอบแล้วก็นะครับผมจะได้รับแบบนี้เลยนะครับผม แพ็คให้อย่างดีนะครับผมไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ พระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่20แล้วนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับที่ชมแล้วชอบใจชมแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับติดต่อมาได้นะครับผม LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174oiptq นะครับผมเบอร์โทร 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องก็เหมือนที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ